สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมได้นำเอาข้อหารือในเรื่องของการดำเนินงานกองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่หรือที่เราเรียกกันว่ากองทุนตำบลนั่นเองนะครับในคลิปนี้เนี่ยเป็นประเด็นข้อสงสัยในการแต่งตั้งที่ปรึกษากองทุนหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นนะครับ ซึ่ง ในข้อสงสัยก็คือว่าคำว่า ที่ปรึกษาเนี่ยที่เขาให้ตามประกาศเนี่ยให้แต่งตั้งหัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในท้องถิ่นเนี่ยเป็นที่ปรึกษาทีนี้ประเด็นข้อสงสัยคำว่าหัวหน้าหน่วยบริการประจำเนี่ยเขาหมายถึงใครนะครับและถ้ามีหน่วยบริการประจำในท้องถิ่นเนี่ยมากกว่าหนึ่งหน่วยบริการเนี่ยจะแต่งตั้งอย่างไร ในประเด็นนี้เนี่ยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้มีหนังสือตอบข้อหารือนะครับ เป็นหนังสือที่สปสช สองจุดเจ็ดสามทับหนึ่งหนึ่งเก้าแปดห้า ลงวันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นเรื่องตอบข้อหารือกรณีหัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นกรณีที่กองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาล เมืองลำสามแก้ว เขาได้หารือการแต่งตั้งหัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่ เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนและการแต่งตั้งหัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในท้องถิ่นหรือผู้แทนเนี่ยเป็นอนุกรรมการตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์เพื่อสนับสนุนให้ท้องถิ่นเนี่ยดำเนินงานและบริหารจัดการระบบหลักประกันสุขภาพในระดับท้องถิ่นหรือพื้นที่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เห็นสมควรแต่งตั้งอย่างไร โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเขาได้พิจารณาตามประกาศ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติดังกล่าวแล้วเนี่ย ขอเรียนเป็นประเด็นดังนี้ ประเด็นที่หนึ่งการแต่งตั้งหัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนตามข้อสิบสอง เห็นควรแต่งตั้งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์หรือโรงพยาบาลลำลูกกาเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนก็คือโรงพยาบาลในพื้นที่เทศบาลเมืองลำสามแก้วเนี่ยก็มีทั้งสองแห่งนะครับทั้งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์และโรงพยาบาลลำลูกกา นะครับเพราะฉะนั้นกองสปสช ก็ ชี้แจงนะครับว่าสมควรแต่งตั้งโรงพยาบาลประชาธิปัตย์ หรือโรงพยาบาลลำลูกกาเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนนะครับ โดยตามประกาศคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพดังกล่าวในข้อ สิบสอง วรรคสองเนี่ยกำหนดให้ สาธารณสุขอำเภอ หัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่และท้องถิ่นอำเภอเนี่ยเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุน เพราะฉะนั้นนะครับโดยตำแหน่งเลยนะครับก็คือท่านสาธารณสุขอำเภอ ท่านท้องถิ่นอำเภอ และหัวหน้าหน่วยบริการประจำที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ยเป็นที่ปรึกษาโดยตำแหน่ง ทีนี้คำว่าหัวหน้าหน่วยบริการประจำ ที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่เนี่ย ก็คือบุคคลซึ่งมีตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับจะต้องเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่จัดบริการสาธารณสุขในพื้นที่ ซึ่งขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการประจำในระบบ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าหัวหน้าหน่วยบริการสาธารณสุขเนี่ยเขาหมายถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าหน่วยบริการทั้งสองแห่งเป็นหน่วยบริการประจำก็สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนตามประกาศข้างต้นได้ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้ามีโรงพยาบาลสองแห่งก็จะมีตำแหน่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลสองคนก็สามารถแต่งตั้งทั้งสองคนเนี่ยมาเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการกองทุนได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การแต่งตั้ง นะครับในประเด็นข้อสงสัยว่าหัวหน้าหน่วยบริการประจำ คำว่าตำแหน่งหัวหน้าหน่วยบริการประจำก็คือโรงพยาบาลคือท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลนั่นเองนะครับในประเด็นแรก ประเด็นที่สองก็คือถ้ามีโรงพยาบาลมากกว่าหนึ่งแห่งก็สามารถแต่งตั้งเพิ่มเติมมาเป็นที่ปรึกษาเพิ่มเติมได้นะครับ